สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเซลปอ
เซลน้องมุก วันนี้มาพบกับมหกรรมหันราคาทั้งเต็นท์
ที่มีส่วนลดถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ
จะมีรุ่นไหนไปดูกันเล
เล
ย
ย
สี่ประตูสภาพเดิมๆแบบนี้ ราคาไม่ถึง สี่แสน มาพบกับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สี่ ประตู เครื่อง สองพันสอง ปี สิบสอง ราคาเดิมอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาท มาจากคลิปนี้เอาส่วนลดไปเลย สามหมื่น เหลือเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ มาอีกหนึ่งคันแต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาสำหรับคันนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สี่ ประตู เครื่อง สองพันสอง ปี สิบสอง ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาท มาจากคลิปนี้รับส่วนลดไปเลย สามหมื่น เหลือเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ต่อมาคันนี้ Isuzu X Series เอส แอล เอ็กซ์ เครื่อง สองพันห้า ปี สิบเอ็ด ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาท มาจากคลิปนี้เหลือเพียง สามแสนหกหมื่น บาท รับส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาท
ต่อด้วยคันนี้ขวัญใจวัยรุ่น Isuzu X Series Highlander Cab ปี สองพันสิบ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดห้า ราคาเปิดตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้ามาจากคลิปนี้ลดราคาเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเองค่ะ เครื่องเสียงจัดเต็ม Isuzu X Series ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้ามาจากคลิปนี้ลดเหลือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอาส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาทเลยค่ะ
ต่อมาคันนี้ Isuzu D-Max Highlander เครื่อง สามพัน เป็นตัว สี่ ประตู เกียร์ออโต้ ราคาเดิมอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มาจากคลิปนี้เหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับส่วนลดไปเลย ห้าหมื่น
คันต่อมา Isuzu X Series Highlander ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง สองพันห้า ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีส่วนลดถึง สี่หมื่น บาทเลยค่ะ
ต่อมาคันนี้เอาใจสายซิ่งกันบ้าง All New Isuzu D-Max สี่ ประตูตัว Z ปี สิบห้า เครื่อง สองพันห้า ราคาเดิมอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มาจากคลิปนี้นะคะ เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับส่วนลดไปเลย สองหมื่น ต่อมาคันนี้ Isuzu D-Max Highlander สี่ ประตูตัว Z Passive ปี สิบหก เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย จัดทรงยีราฟแคระให้เรียบร้อยแล้ว ราคาเดิมอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาท มาจากคลิปนี้เหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รับส่วนลดทันที สามหมื่นหนึ่งพัน บาท
คันนี้เป็นคันสุดท้ายนะคะ จัดทรงยีราฟมาให้แล้ว Isuzu X Series Highlander ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาท มาจากคลิปนี้ลดเหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาส่วนลดไปเลยค่ะ สองหมื่น บาท
ราคานี้รอไม่ได้แล้วนะคะ จองเพียง หนึ่งพัน
อยากทดลองขับแวะมาได้ที่เต็นท์นอบออโต้คาร์เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย